ประชาชนในฉนวนกาซาเริ่มขาดการติดต่อกับโลกภายนอก รวมถึงครอบครัว ญาติและเพื่อนของตนเองในฉนวนกาซา เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นผลกระทบจากการที่อิสราเอลตัดไฟฟ้าและเชื้อเพลิงต่างๆในฉนวนกาซาอย่างสิ้นเชิง ทำให้โรงไฟฟ้าแห่งเดียวในฉนวนกาซาต้องหยุดให้บริการชั่วคราว เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าส่งมาจากอิสราเอล ขณะที่ประชาชนในฉนวนกาซาต้องพึ่งพาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในครัวเรือนที่มีอยู่ไม่มาก และพลังงานแสงอาทิตย์ในการจ่ายไฟฟ้า แต่ด้วยเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่หายากมากขึ้น หลายคนจึงต้องมาเข้าแถวรอนาน 4-5 ชั่วโมง เพียงเพื่อรอชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ หลายคนต้องปรับตัว บางคนถึงกับต้องใช้แบตเตอรี่รถยนต์ในการชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ولو صح لنا نشحن راديو أو نسمع أخبار بحيث نشوف هل العالم أو الشعوب العربية متابعة أخبارنا، عارفة إيش عنا، بس يبدو إنها مش واصلها أخبارنا، لأنها لو واصلها أخبارنا كانت حركت. طبعا سألتني ليش فيش كهرباء ومي؟ هي الكهرباء ومي أساسا موجودة، لكن بعد الدمار اللي صار في البلديات وفي الشوارع وفي محطات المية صعب توصل لو نقطة مي واحدة لأي مواطن من الناس الموجودة هنا.
ทั้งนี้ไฟฟ้าราว 2 ใน 3 ของฉนวนกาซาถูกส่งมาจากอิสราเอล ซึ่งกระทรวงพลังงานของอิสราเอลประกาศตัดการส่งไฟฟ้าไปยังฉนวนกาซาตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม หลังจากกลุ่มติดอาวุธฮามาสก่อเหตุโจมตีครั้งใหญ่ในดินแดนอิสราเอลแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งจากอิสราเอล ฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์รวมกันแล้วเข้าใกล้ 6,000 รายเข้าไปทุกขณะ